อันนี้ก็เป็นปลาเขาเรียกปลาใบขนุนนะ ทำอะไรกินอร่อย ต้มส้มหน่อไม้เปรี้ยวหรือแกงสไตล์แบบอีสานอีสานเนี่ยอร่อยมากเลยแต่ทีนี้ คนเป็นโรคกระเพาะหรืออะไรมันจะแสลง แล้วหนามชุดหลังเนี่ยเขาเรียกหนามมันเนี่ยโอ้ยตำปวด เนี่ยมีหนามตำปวดนั่นเลย อันนี้จะทำเมนู เขาเรียกต้มหวานต้มเค็ม มันอยู่น้ำตื้นเนี่ยปลาพวกนี้มันอยู่น้ำตื้นปลาใบหนุน โตเต็มที่นี่ ตัวเกือบโลก็มี ย่างทาเกลือนะ หนังจะยุ่นยุ่น แต่เสียงเนี่ยไอ้พวก บริเวณคีบด้านหลังเนี่ยตำเนี่ยปวดทำต้องระมัดระวังอันนี้คือไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไรก็เราก็ทำแบบนี้เลย เดี๋ยวเราทำกัน ปลาใบขนุน แต่ทางใต้จะเรียกอีกอย่างนะอันนี้ทางภาคตะวันออกจะเรียกปลาใบหนุน เพื่อนๆทางจังหวัดอื่นเรียกไงก็ ลองคอมเมนต์ มาได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน นี่พอดีไปเจอ สดดีอะ ตัวลายน่าเกลียดนะแต่เนื้อสุดยอดนะ อร่อย มาทำกัน ก็ขั้นตอนไม่มีอะไรยุ่งยากกับสไตล์ ชายเลก็อย่างเงี้ย ก็ใส่ จริงๆก็ใส่หัวหอมด้วยทีนี้ขี้เกียจในบ้านมันขี้เกียจก็กระเทียมทุบข่าจริงๆก็ใช้เง่ามันนะอันนี้เอาต้นก็ได้เอารองก้นหม้อแล้วก็เอาปลาใส่ ก็ประมาณนี้เนี่ยเรียงเรียงเรียงจับใส่แต่ไม่ต้องเรียงดีอ่ะทีนี้อาบน้ำกันแล้วก็ต่างคนต่างขี้เกียจ ก็เลยเกลียดกันจับ จริงก็เทพวดเลยทีนี้ว่า เชฟก็ช่วย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ทำกันเลย เครื่องปรุงก็ใส่อย่างเงี้ย สไตล์ไก่สไตล์มันก็ ที่ทำกินประจำมันเป็นเมนูแบบชายเลอ่ะก็จะรู้จักกัน บางคนก็เรียกฮิปเค็ม ต้มหวานต้มเค็มก็สุดแล้วแต่แต่จะเป็นปลาพวกนี้เป็นปลาแป้นแป้นทองเป็นปลา ใบหนุนคือตัวอื่นก็ได้แต่ไม่เหมาะอย่างปลาทูปลาลังเนี้ยไม่เหมาะ เข้าปลาพวกนี้ น้ำตาลน้ำปลาพริกไทยผงรสชาติจะออกมา ไม่หวานนะฮะ เค็มๆมันหวานปนๆกันนะ แล้วก็จะมีเสริมพวก น้ำปลาซอส บางคนเขาก็ใส่เกลือเขาไม่ใส่น้ำปลาก็สุดแล้วแต่เนาะ แบบสมัยโบราณมันได้เยอะเขาก็ว่าทำต้มเค็มกินกินเล่นกินจริงมันปลาละเนี่ยราคาไม่สูง โลนึงก็30-40 บาทราคาไม่สูง คือจะหากินง่ายอ่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาต้มกัน อันนี้ก็พร้อมที่จะไปตั้งไฟ ใช้เตาหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเลย มีหม้ออย่างนี้ หลายใบถ้าใครตั้งเตาถ่านได้ยิ่งดี ไปทำกัน ก็ประมาณนี้ อันนี้เพิ่ง เห็นรากผักชีก็เอารากผักชีมาใส่ รากผักชีใส่ก็หอม นี่ต้มกับหม้อไฟฟ้านะก็จะได้อารมณ์อีกอย่าง ความร้อนเราจะไปเรื่อย แต่ใช้ไม้แบบนี้นะลองไฟดูด ก็จะเดือดไปเรื่อย ละอุไปเรื่อย ก็จะเค็มๆหวานๆ แต่ไม่คาวนะรับรองไม่คาวสูตรนี้ถ้าทำก็ไม่คาว ก็ทำกินมาตั้งโอ้ รุ่นดั้งเดิมตั้งสมัยเตี่ยสมัยแม่เขาทำกินมาก่อนเนี่ย ว่าต้มเค็มฮิปเค็มเงี้ย กินกับข้าวเหนียวผมเคย กินหลายครั้งไม่ใช่ลองกินอร่อย แล้วเราก็จะมีพริกเกลือแบบนี้ เนี่ยพริกเกลือแบบนี้ เสริม กินเล่นก็ดี ถ้าใครมีโอกาสเจอซื้อ อร่อยฮะแต่นี้ต่างจังหวัดไกลๆไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ก็จะได้ฟีลอีกอย่างนะในการทำเอาข้าวอ่ะ ถ้าเป็นปลาน้ำจืดผมว่าเป็นปลาตะเพียนปลาสร้อยเนี่ยก็ได้ต้มเค็มแต่นี่ ผมเคยคลุกคลีอยู่กับเพื่อนๆทางเหนือเนี่ยอยู่หลายสิบปี เคยมีแฟนอยู่ทางโน้นเนี่ย จะพอรู้พื้นฐานในการทำกับข้าว เขาไม่ชอบหวานเนาะหวานมันนี่ไม่เอาเลย แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปก็ว่าอีกเรื่องเนาะไอ้ตรงนั้นก็ แต่ถ้ามีโอกาสผมอยากให้หาลองมาทำรับทานดูหรือทำกินแหละ ชอบใช้ศัพท์บ้านๆอร่อยครับเนื้อนุ่มอร่อยเนี่ย จิ้ม กับพริกเกลือ ข้าวเหนียวพริกเกลือผมกินบ่อยบางทีซื้อข้าวเหนียวเขา10 บาท <laughs> ยอมหน้าด้านไปขอเขาซื้อ10 บาทแล้วก็ แต่ น้ำพริกแจ่วอะไรก็ได้เนี่ยแล้วกินกับปลาเนี่ยโอ้โหมันเข้ากันมากเลยมันอร่อย ลองดูครับปลาใบขนุนปลากระทะ ปลา ออดแอดปลา ไอ้ อุ้ยมันหลายยี่ห้อปลาน้ำตื้นอ่ะมันแต่ขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มต้องมีน้ำจิ้ม เน้นเปรี้ยวเผ็ดเค็มไม่เปรี้ยวเผ็ด จะกินกับน้ำจิ้มทางอีสานก็ได้โอเคอยู่นะ ปลั๊กไม่ค่อยดีก็เลยต้องเปลี่ยนปลั๊กอาจจะมืดหน่อย แต่อารมณ์ภาพรวมก็ประมาณนี้ คือทั้งหลายทั้งปวงอะ ที่เราพวกเราทำใช้คำว่าพวกเราเนาะทำคลิปกันอะไรกันเนี่ย แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ของแต่ละบ้านของแต่ละภาคของแต่ละจังหวัด มาลงในโลกโซเชียล ผมว่าดีนะ ในยุคนี้โดยเฉพาะวัยรุ่นวัยของผมอะ ดีเรามีเปิดโอกาสให้เห็นว่าภาครู้ก็ทำอย่างนี้เนาะกับข้าวก็ทำอย่างนั้นเนาะ ไม่รู้เพื่อนท่านอื่นคิดว่ายังไง ใครมีโอกาสแวะเวียนมาจันทบุรีระยองตราดก็ ลองดูฮะซื้อแต่ จังหวัดอื่นๆผมว่าถ้าไปทางเหนืออีสานนะไม่ค่อยมีปลาแบบนี้จะมีแค่หมึกปลากระพง หอยแมงภู่หอยนางรมอะไรเงี้ย ซึ่งความสดก็เนาะก็ว่าไปตามรูปแบบ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ต้อง ตักทานให้ดูเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกการรับชม ขอให้มีโชค ทุกท่านขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ครอบครัวมีความสุข ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน สวัสดีครับผม